ทุกผู้ชมครับทีนี้ก็มาดูกันหน่อยนะฮะความคืบหน้าหรือว่าการคาดการณ์โผครม.เศรษฐา 1นะ
คือมันเคาะหรือยังพี่อุ๋ย
ก็ คงคุยกันอยู่ในทุกพรรคร่วมรัฐบาลณขณะนี้นั่นแหละ
คือเมื่อวานเราพูดไปรอบหนึ่งใช่ไหมคะวันนี้เปลี่ยนอีกแล้วนะ
ก็ชื่อมันก็ไปเรื่อยๆชื่อมันก็ไปได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าของจริงจะออกมา
เออ ใช่ค่ะ
ณปัจจุบันก็คือการคาดการณ์กันแต่ถ้าจะดูจากสัญญาณต่างๆเนี่ยวันนี้ที่เดินทางไปกับคุณเศรษฐาเนี่ยมันน่าจะเป็นคำตอบได้ในบางตำแหน่ง
อืม
ใช่ไหมอย่างคุณสุดาวัน
อ่ะ
เป็นสสบัญชีรายชื่อ
ใช่ค่ะ
แต่เดินทางไปด้วยไปดูพื้นที่การท่องเที่ยวที่ภูเก็ต
ก็เขาบอกเป็นคณะทำงานด้านการท่องเที่ยว
เพราะฉะนั้นก็ใกล้ชิดพอสมควรเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับคุณเศรษฐาตลอดเวลา
ก็คือยืนเนี่ยไม่ยืนซ้ายก็ยืนขวาตลอดเลยนะคะ
ถ้าไม่นับคุณหมอมิ้งคุณหมอพรหมินทร์ที่คาดว่าจะเป็นเลขาธิการนายก
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับมาดูกันหน่อยนะครับว่าพรรคเพื่อไทยในส่วนเพื่อไทยนะ
อ่ะ
11 พรรค314 สสเนี่ยเพื่อไทยเป็นพรรคแกนนำนะครับ141ที่นั่ง คาดกันว่านะฮะจะได้ตำแหน่งเก้าอี้อะไรบ้างนะครับนอกจากคุณเศรษฐาเป็นนายกนะครับรองนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะพรรคเพื่อไทยวางตัวคุณชูศักดิ์สิรินิน ให้มาทำงานด้านกฎหมาย มีคุณสมศักดิ์เทพสุทินด้วยนะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรี แต่ไม่แน่ใจว่าคุณสมศักดิ์จะแฮปปี้กับตำแหน่งรองนายกหรือเปล่านะหรืออยากนั่งว่าการมากกว่าอาจจะมีการพูดคุยอะไรกันต่อนะครับ
ค่ะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยนี่รองหัวหน้าพรรคนะครับจะนั่งรองนายกมีข่าวว่าจะควบว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะฮะ แล้วก็ดร.ปานปรี พหิทธานุกรนะครับ ซึ่งจะมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีจะมาดูงานด้านเศรษฐกิจนะครับ คุณพวงเพชรชุนละเอียดนะฮะเป็นผอ.เลือกตั้งสสกรุงเทพของเพื่อไทยเนี่ย หรือว่าเขาจะเรียกกันว่าพี่แจ๋นหรือว่าเจ๊แจ๋นนะครับ
อืม
มีข่าวว่าจะนั่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะ โผครม.ที่ออกมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับพบว่ากระทรวงที่สำคัญสำคัญหลายกระทรวงนะครับ ไม่ได้อยู่กับพรรคแกนนำอย่างพรรคเพื่อไทยนะฮะ จะมีที่อยู่เนี่ยก็อย่างเช่นกระทรวงการคลังนะครับ มีชื่อของนายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังคนปัจจุบัน มีข่าวว่าอาจจะลาออกจากปลัดคลังเนี่ย เพื่อจะมาทำงานที่กระทรวงการคลังบางข่าวก็บอกว่าจะนั่งว่าการเลย
ค่ะ
บางข่าวก็บอกว่าคุณเศรษฐานายกจะนั่งควบว่าการกระทรวงการคลังแล้วคุณกฤษดาจะนั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ กระทรวงคมนาคมยังอยู่กับเพื่อไทยนะฮะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจจะนั่งว่าการกระทรวงนี้ กระทรวงสาธารณสุขนะครับจะอยู่กับเพื่อไทยคุณหมอชลน่านศรีแก้ว
อืม
จะมานั่งว่าการกระทรวงสาธารณสุขหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา จะเป็นของนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล นี่ฮะซึ่งเป็นปาร์ตี้ลิสต์นะครับลำดับที่21ของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
นะครับถามว่าเอ๊ะ ทำไมต้องเป็นคุณสุดาวันคุณสุดาวันเนี่ยเป็นลูกสาวของ กำนันป้อนะฮะหรือว่า นายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลนะครับสสโคราชนะฮะซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ นครราชสีมาเนี่ยกลุ่มของคุณวีรศักดิ์เนี่ย สามารถกวาดสสโคราชเข้ามาเนี่ย12เขตจาก16เขตนะฮะ
อืม
บวกลูกสาวคือคุณสุดาวันที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยอีกหนึ่งเนี่ยเป็นได้สส13นะครับนี่นะฮะ ก็เลยจะมานั่งว่าการกระทรวงท่องเที่ยวนะครับ กระทรวงพาณิชย์นะฮะคุณภูมิธรรมรองหัวหน้าพรรคนะฮะ ก็จะนั่งควบนะครับเป็นรองนายกแล้วก็ควบด้วยนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรี DES นะครับกระทรวงดิจิทัลนะครับเลขาธิการพรรคเพื่อไทยคุณประเสริฐจันทรลวงทองจะนั่งเก้าอี้นี้ กระทรวงศึกษาธิการคุณสุทินคลังแสง และกระทรวงกลาโหมนะครับจะมี พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ที่จะมานั่งว่าการกระทรวงนี้นะครับ พรรคภูมิใจไทย71ที่นั่งสสนะครับ ภูมิใจไทยเนี่ย ตามการคาดการรายงานข่าวณขณะนี้ได้เก้าอี้กระทรวงมหาดไทยเลยนะฮะ นี่ครับ และคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคจะนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับจะนั่งรองนายกด้วยนะฮะคุณอนุทินนะครับ แล้วก็ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ พลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบน้องชายของคุณเนวิน อีกคนนึงนะฮะก็จะมานั่งว่าการกระทรวงนี้ มีชื่อของคุณทรงศักดิ์ทองศรีนะครับ ว่าจะเป็นรัฐมนตรีแน่ๆแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นกระทรวงไหน แล้วก็มีชื่อคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ จะนั่งว่าการกระทรวงวัฒนธรรม แต่วันนั้นที่คุณหมอชลน่านแถลงเนี่ย นี่ภูมิใจไทยนี่นะฮะได้4ว่าการกับ4ช่วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าคุณทรงศักดิ์จะได้ว่าการกระทรวงไหนนะครับ มีพรรคพลังประชารัฐ40สสเนี่ย ได้2ว่าการเหมือนกับรวมไทยสร้างชาติณขณะนี้นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายของบิ๊กป้อมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับจะนั่งว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะ รวมไทยสร้างชาตินะครับ36เสียงสสนะครับได้เก้าอี้ใหญ่อย่างกระทรวงพลังงานหัวหน้าพรรคคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค จะนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และคุณสุชาติชมกลิ่น จะนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม จากที่นั่งว่าการกระทรวงแรงงานในรัฐบาล ชุดของพลเอกประยุทธ์ ชาติไทยพัฒนา10ที่นั่งสสนะครับแล้วก็ประชาชาตินะครับ9ที่นั่งสสได้1ว่าการนะฮะคุณวราวุฒิศิลปะอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมหรือว่าพม.แล้วก็ประชาชาตินะครับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับ จะนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์เป็นโผ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ละที่ก็อาจจะแตกต่างกันไป แต่ไทยรัฐทีวีเราเช็คมาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะฮะณขณะนี้นะครับเท่าที่เช็คออกนะหลายตำแหน่งหลายเก้าอี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครแน่นะฮะ
ค่ะ
มีหลายชื่อเหลือเกินแล้วก็ยังไม่นำเสนอกันแล้วกันคุณเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีเศรษฐา 1เนี่ยนะฮะโดยยอมรับว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยลงตัวแล้ว เหลือของพลังประชารัฐที่อาจจะต้องมีหมุนกันอีกนิดหน่อย ขอให้อดใจรออีก 3-4 วันทุกอย่างน่าจะเรียบร้อย ขณะเดียวกันคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีจะนั่งควบเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเองเลยหรือไม่ ทางคุณเศรษฐาบอกว่า เก้าอี้เนี้ยว่าการคลังเนี่ยยังไงก็อยู่ในพรรคเพื่อไทยแต่ขอเวลาอีกนิดนึง
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยถามกันต่อนะฮะนักข่าวถามเอ๊ะมาภูเก็ตมาดูเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย ท่านนายก ก็เลยควง ว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวมาด้วยเลยหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวดูหน่อยว่าตอนที่ถามคำถามนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้น
เริ่มครับเริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นครับก็อดใจสัก 3-4 วันก็น่าที่จะจบได้ใจเย็นนิดนึงให้เกียรติพรรคร่วมนิดนึงเพราะว่ามีหลายพรรคนะครับ
แล้วในส่วนของเพื่อไทยลงตัวหรือยังคะหรือว่ายัง
ขอเพื่อไทยลงตัวหมดแล้วครับน่าจะลงตัวหมดแล้วครับ
อย่างพลังประชารัฐอย่างเงี้ยอย่างบางกระทรวงที่เขา
ครับ
เคยขอไว้ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ายังไงก็จะต้องได้กระทรวงนั้นคือในฐานะนายกรัฐมนตรีคิดว่า
เดี๋ยวขอใจเย็นนิดนึงเพราะต้องมีการหมุนเหมือนอะไรนิดหน่อยนะครับ
มีการปรับ
นิดนึงครับนิดนึงใจเย็นนิดนึงนะครับ
อย่างกรณีวันนี้เรามาดูเรื่องการท่องเที่ยวนี่บอกว่าเราควงรัฐมนตรีว่าที่รัฐมนตรีท่องเที่ยวมาด้วยเลยนะคะตั้งใจหรือเปล่าคะ
ครับ คำถามต่อไปครับ
นายก ดู
นี่พอถามคำถามนี้ท่านนายกบอกไปคำถามต่อไปเลย
<laughs>
แล้วดูข้างๆฮะคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศล
คำถามต่อไปครับ
นี่
ยิ้มยิ้มหัวเราะหัวเราะทุกคนก็หัวเราะกันหมดแหละ
อ๋อเหรอ
โอ้เดี๋ยวนะนี่ดึงสโลว์ให้ดูเลยเหรอคะเนี่ย
<laughs> คือเห็นไหม
ครับ
ที่รัฐมนตรีท่องเที่ยวมาด้วยเลย
ไม่รู้ว่ายิ้มเขินรับหรือยังไง
อ่า
คำถามต่อไปครับ
ดีนะฮะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน
ค่ะ
มินก็สโลมาหลายรอบเลย
ค่ะ ให้ดูไงให้เห็นชัด
ท่านผู้ชมครับนี่นะฮะ วันนี้มีกลุ่มตัวแทนเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร5ภาคนะครับ มาที่ทำการพรรคเพื่อไทยด้วยนะ
ๆค่ะ
เราย้อนมาที่กรุงเทพแล้วนี่นะครับเขาบอกว่าเขามายื่นหนังสือเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยต้อง ดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เท่านั้น
อืม
คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับท่านผู้ชมครับ มารับหนังสือนะฮะ ประธานผู้เลี้ยงสุกรรายย่อยทั่วประเทศเนี่ยบอกว่าเห็นพรรคเพื่อไทยหาเสียงเกี่ยวกับนโยบายด้านการเกษตร ทำให้มีความหวังนะแต่วันนี้เนี่ยดูเหมือนว่ากระทรวงเกษตรจะไปอยู่พรรคอื่น ตามรายงานข่าวบอกพลังประชารัฐ
อืม จะได้ไป
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
เออ
แต่นี่กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร5ภาคบอกมันต้องอยู่กับเพื่อไทยสิเพื่อไทยต้องดูแลกระทรวงนี้
อืม
ถ้าเกิดไม่ได้ดูแลกระทรวงนี้นะ เดี๋ยวจะมาเป็นพันคนเลย ถ้ายกกระทรวงเกษตรให้กับพรรคร่วมรัฐบาลอีกเนี่ยนะ พรรคอื่นเนี่ยยกให้พรรคอื่นเนี่ยคราวหน้าจะไม่เลือกเพื่อไทยแล้วจะตัดขาดกันเลยนะฮะ
ถ้าไม่ได้ดังที่ ชาวเกษตรอย่างคนเลี้ยงหมูคนเลี้ยงวัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คุยกันว่า ก็อาจจะต้องตัดญาติขาดมิตรกันกับเพื่อไทยนะฮะไม่ ได้ขู่นะฮะพูดจริงครับ
สหกรณ์นะครับ ยกมาให้พรรคอื่นอ่ะผมถามหน่อยอ่ะ ไอ้พรรคอื่นที่มันทำอยู่เนี่ยมันทำให้ นะครับ แล้วมันก็เป็นตัวการนะครับอย่างพี่อัจฉริยะบอกแล้วว่า มันเป็นพรรคการเมืองนะครับ แล้วก็เป็นอักษรตัวย่อ นะครับ พรรคเพื่อไทยก็น่าจะรู้ดีว่าเป็นใครนะครับแล้วคืนให้มาบริหารต่อผมถามหน่อยเนี่ย มันจะไม่ล่มสลายกันหมดแล้วครับ
อ้าวโผครม.ยังไม่นิ่งนะต้องตามดูกันต่อนะ
ใช่ค่ะ